สวัสดีค่ะ ตังตัง family ฟาร์ม วันนี้เราจะมาทำการเปลี่ยนน้ำหอยเชอรี่สีทองกันนะคะ ขนาดหอยเชอรี่สีทองนะคะ ก็จะมีประมาณนี้นะคะ ขั้นตอนแรกนะคะเราก็นำน้ำออกจากบ่อนะคะ โดยใช้เครื่อง สูบเขาเรียกว่าเครื่องอะไรนะคะ ปั๊มน้ำนะคะ แล้วหลังจากนั้นนะคะ น้ำหมดเราก็ทำการล้าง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 ขัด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 นะคะ วันนี้มีผู้ช่วยด้วยนะคะ1คนนะคะ ขัดเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ขณะที่รอนะคะ รอน้ำนะคะ เราก็มาคัดไซส์ของพ่อพันธุ์แม่พันธุ์นะคะ ออกจาก อ่างกันนะคะ แล้วหลังจากนั้นนะคะ เราก็ปล่อยน้ำใส่อ่างนะคะ หลังจากที่เราทำ ขัดเสร็จเรียบร้อยนะคะ แล้วก็เอาพ่อพันธุ์แม่พันธุ์ลงไปในบ่อนะคะ ที่เราเตรียมไว้นะคะ ค่ะ ก็อย่าลืมเติมแคลเซียมให้หอยด้วยนะคะ วันนี้ภารกิจเราก็เสร็จสิ้นไปแล้วนะคะ ส่วนตังตัง family ฟาร์ม ก็ขอขอบคุณค่ะ เจอกันคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ